สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เอฟซีทุกผู้ทุกคนจ้า ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ มาจ้า มื้อนี้มาทำกับข้าวกินตามภาษาป้า อยากกินน้ำพริก นี่จะจี่หอม จะจี่ข่า <laughs> ขั่วข่า ขั่วหอมจ้ะ ข่าอ่อน เอ้ย อันนี้คือกระเทียมจ้ะ เว้าผิด เว้าผิด เว้าใหม่ อันนี้คือหอมแดง เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ เฮ็ดกับข้าวกินเอง นี่ ขั่วนะจ๊ะ ขั่วหอมแดง กระเทียม ข่าค่ะ ข่าอ่อน จี่ <laughs> ในกระทะเอาจ้ะ จี่ในกระทะเอา ตำน้ำพริกกินนะจ้า แล้วก็มีตะไคร้พร้อมจ้ะ จะตำน้ำพริกปลาอินทรี ปลาร้าไม่มีก็จะตำน้ำพริกปลาอินทรีกินจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ คั่วข่า คั่วหอม <laughs> คั่วพริกจ้า คั่วข่า คั่วหอม คั่วพริก คั่วให้มันหอมๆ นะจ๊ะ แล้วก็มีถั่วเน่าด้วยจ้า ทำน้ำพริกปลาเค็มใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่าสองแผ่น จริงก็จะคั่วรวมกันเลยเนาะ คั่วไปเลย นี่ แล้วก็ใส่พริกไปเลย เอาง่ายๆ พริกก็คั่วไปเลย ไม่ต้องแยกจะเสียเวลา คั่วทุกอย่างรวมกันจ้า หอมๆ เลย หอมฟุ้งเลย อยู่บ้านคนเดียวทำ <laughs> กับข้าวกิน ทำน้ำพริกกินกับข้าวเหนียวจ้า กินข้าวกับน้ำพริกกับผักจ้ะทุกคน อาหารบ้านๆ จ้ะ ก็จะคั่วให้สุกสักหน่อยหนึ่ง จ้า เฮ็ดกับข้าวบ้านๆ กิน <laughs> ตำน้ำพริกตามเคย อาหารจานโปรด <laughs> ตำน้ำพริกไว้กินกับผักจ้ะเพื่อนๆ จ้า เห็นไหมคะ คั่วพริกค่ะหอมนะจ๊ะ คั่วพอเพิ่นสุกอะจ้ะ สุกแล้วก็เทไว้ <laughs> เทใส่ถาดไว้กันนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็กลับมาย่างปลาเค็ม นี่ปลาเค็มจ้ะ ปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็ม <laughs> จะตำแจ่ว ใส่ถั่วเน่านำจ้ะ ถั่วเน่า ถั่วเน่าเป็นแบบนี้เลยจ้ะ ถั่วเน่าเป็นแผ่นๆ เอาไปย่างเสียก่อนจ้ะ ย่างกับปลาเค็ม <laughs> เฮ็ดเมนูมั่วๆ จ้ะทุกคน ผู้ใด ปลาเค็มหอม นี่ก็คือพริกขั่วเรียบร้อยแล้วจ้า ขั่วพริกแล้วก็ปิ้งถั่วนะจ๊ะ ปิ้งถั่ว ถั่วเน่า ถั่วเน่า เขาเอิ้นถั่วเน่าเนาะ เอามาตำน้ำพริกปลาร้าก็ได้เด้อจ้ะ ตำน้ำพริกปลาร้า ตำน้ำพริกหมู ปลาหมู หรือว่าน้ำพริกอิหยังก็ใส่ถั่วเน่าได้จ้ะ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริก เปิดกล่องมาเนาะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริกปลาเค็มใส่ถั่วเน่าจ้ะ ไว้กินกับผักลวก อร่อยอร่อย เคยทำแล้วนะคะทุกคน อร่อยมากเลย ย่างปลาเค็มให้สุกนะ ย่างถั่วเน่าด้วย <laughs> ถั่วเน่าต้องย่างจ้ะ ตำเสร็จก็เก็บผักมากิน โอ้ย อร่อยนะจ๊ะ ก็เหมือนเราตำน้ำพริกทั่วไปอะเนาะ แต่ว่าเราไม่ใส่ปลาร้า น้องเหมียวจะร้องทำไมเนาะ ข้าวก็ให้กินแล้วเด้อ ร้องทำไม ร้องหาเจ้ามินโฮเหรอ มินโฮไม่อยู่ใช่ไหม มีเพื่อนเล่นใช่ไหม ถั่วเน่า ถั่วเน่าตำน้ำพริกจ้ะทุกคน <laughs> ตำน้ำพริกปลาเค็มใส่ถั่วเน่า ถั่วเน่าต้องกลับบ่อยๆ ไม่งั้นไหม้จ้ะ ย่างให้หอม ย่างให้สุก ตำน้ำพริกสิจ้ะ ถึงได้สะได้สวย <laughs> โอ้ยเนาะ กินน้ำพริกนี่แหละจ้า มีประโยชน์ ได้กินผักพร้อม กินแต่กับข้าวมันๆ ก็ไม่อยากกิน เบื่อ ตำน้ำพริกกิน ตำไว้ถ้วยหนึ่งก็ได้กินสองสามมื้ออยู่จ้ะ กินกับข้าวเหนียวจิ้มๆ เก็บผักข้างบ้านมาต้มกินเลย <laughs> ผักข้างบ้านเยอะอยู่ ปลาเค็มก็ย่างให้สุก ถั่วเน่าก็ย่างให้สุกนะคะ น่ากินบ่ ยังไม่ทันได้ทำเสร็จเลยบอกน่ากินบ่ <laughs> ตามภาษาป้านี่แหละ สูตรมั่วๆ ตามภาษา สองแผ่นนี้ เพราะว่าปลาเค็มเค็มมาจ้ะ ก็เลยใส่ถั่วเน่าสองอัน <laughs> จะได้ไม่เค็มเนาะ กินเค็มมากก็ไม่ดี เดี๋ยวโรคไตถามหา กินอะไรก็ต้องห่วงสุขภาพเหมือนกันนะคะทุกคน ตำน้ำพริกก็ไม่ให้เค็ม แต่ว่านี่ทำมาจากปลาเค็ม ปลาร้าก็เค็มเนาะ แต่เราก็ใส่ถั่วเน่า ใส่นู่นใส่นี่ไป เดี๋ยวก็ไม่เค็ม ปลาเค็มไม่เค็มก็มีนะจ๊ะ ปลาเค็มไม่เค็มก็คือปลาเค็มที่อยู่ในน้ำมันพืชจ้ะ อันนี้เค็ม อันนี้ปลาเค็มเค็มจ้ะ อันนี้ปลาเค็มเค็ม ก็เลยใส่เยอะไม่ได้ ใส่แค่ชิ้นเดียวก็เค็มแล้ว ถ้าไม่อยากกินปลาเค็มเค็มก็กินปลาเค็มในน้ำมันพืช อร่อยกว่าปลาเค็มเค็มอีกจ้ะทุกคน อันนี้ปลาเค็มเค็ม ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตาม ป้าก็เฮ็ดสูตรมั่วๆ เด้อจ้ะ สูตรมั่วๆ ก้าง คั่วปลาเค็มให้สุก ทำปลาเค็มให้สุกก่อน มีก้างด้วย ปลาอินทรี เดี๋ยวต้องเก็บก้างออก ตอนนี้มันร้อนอยู่ จับไม่ได้ มันร้อนอยู่จ้า คั่ว คั่วให้แห้ง เราจะเอามาทำเป็นน้ำพริกนะคะ ก้างก็มี แต่ก้างใหญ่ไม่ต้องกลัว กินกับข้าวเหนียว กับผักลวก เก็บกระถินริมรั้ว เก็บผักขมมาลวกจ้า กินแบบบ้านๆ พอปลาเค็มสุกแล้วก็จะมาตำน้ำพริก อุ้ย ยาวแท้ มาจ้า ตำน้ำพริกกัน น้ำพริกถั่วเน่าใส่ปลาเค็มจ้า <laughs> ตามภาษาป้า มีอะไรก็ทำนะจ้าทุกคน มีข่า มีตะไคร้ มีข่า มีตะไคร้ มีพริกขี้หนู หอม กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็โขลกโขลกโขลก พริกกิน พริกกิน โขลกโขลกรวมกันจ้า นี่เห็นปะจ้า โอ้ย มืดเนาะ นั่น <laughs> มืด ก็ตำน้ำพริกหอมกระเทียม ใส่ข่า ก็ใส่นี่ไปด้วย ถั่วเน่าจ้า ถั่วเน่าใส่ไปเลยสองอัน กันเค็ม ตำน้ำพริกถั่วเน่า <laughs> เปิดกล่องนะ แล้วก็ตำ ตำ เดี๋ยว จ้า หลังจากตำพริกตำถั่วเน่าแหลกแล้วก็ใส่ปลาเค็มนะจ๊ะ ใส่ปลาเค็มลงไป ใส่ปลาเค็มลงไปเลย เปิดกล่องยัง 10 นาทีแล้ววันนี้แม่ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้ะ ที่มาติดตามชม ป้าตัดคลิปบ่เป็น ป้าก็ถ่ายตามภาษาป้าเด้อจ้ะ เฮ็ดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะ <laughs> นี่จ้ะ ตำน้ำพริกปลาเค็มจ้า ใส่ปลาเค็มลงไปแล้วก็โขลกๆๆ จ้า ตำเรียบแล้ว <laughs> ตำเรียบแล้วว่าซั่น ตำเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำพริกข้นๆ จะเอาไว้จิ้มกับผักลวก <laughs> กับผักสด เวลาจะกินเราก็บีบบักนาวใส่ หรือว่าจะผสมน้ำร้อนนะจ๊ะ ต้มน้ำให้สุกแล้วก็คลุกๆๆ เป็นป่นก็ได้จ้ะทุกคน แซ่บเด้จ้ะนี่ เห็นบ่นะ <laughs> มาเด้อ กินข้าวกับน้ำพริกนำกัน ตำใส่กล่องไว้จ้ะ ได้กินหลายมื้อ ใส่กล่องไว้ เวลาจะกินก็แบ่งมาทีละน้อยมาปรุงนะจ๊ะ บีบบักนาวใส่ บีบมะนาวใส่ แซ่บๆ ทุกคน แซ่บเด้อจ้ะ น้ำพริกสูตรนี้ <laughs> ใส่ลงไปมั่วๆ ไปแหละ แต่ก็อร่อยดีจ้ะ อร่อยดี เวลาจะกินก็ใส่ถ้วยบีบบักนาวจักหน่อยนะจ๊ะ ใส่น้ำต้มสุกก็ได้ ให้มันแบบว่าบ่ข้นเกินไปอะจ้ะ หรือว่าจะกินแบบนี้ก็ได้จ้ะ นี่ เอาข้าวเหนียวจ้ำเลยได้จ้ะ <laughs> ปลาเค็มถั่วเน่า ตำไว้กินหลายๆ มื้อ เพราะว่ากินมื้อเดียวบ่หมดดอกจ้ะ มันเค็มแล้ว เดี๋ยวก็สิเป็นโรคกับ <laughs> โรคอีหยังก็ โรคไต โรคอีหยังเนาะ เฮาก็กินกับแบบว่า กินกับผัก กินกับหมูย่าง ไก่ย่าง อีหยังพวกนี้แหมจ้ะ น้ำพริกนี่ก็กินกับผักนะจ๊ะ แซ่บๆ ขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะ ก็สิแล้วส่ำนี้อะจ้า เออ มีข้าวเหนียว เดี๋ยวจ้ำข้าวเหนียวให้เบิ่ง จ้ะ เวลาจะกินเฮาก็บีบบักนาวจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็กินกับผักลวกจะแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> บีบมะนาวลงไป ก็คลุกคลุกคลุก คันบ่อยากข้นก็ใส่น้ำต้มสุกได้จ้ะ ใส่น้ำ เพราะว่าปลาเค็มเพิ่นเค็มอยู่แล้ว ป้าบ่ได้ปรุงหยังหลายหรอกจ้ะ ถ้าเป็นปลาเค็มในน้ำมันพืช เฮาก็ต้องปรุงจักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วแล้วจ้า น้ำพริกปลา แต่ว่า